โอ้ test test ไม่ชัดวะโอเคนะครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่ทุกคนได้ทราบกันดีว่าช่วงช่วงช่วงนี้เนี่ยคือแบบไม่ค่อยมีเกมอะไรที่น่าสนใจเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมก็มีแต่เกม Anime Vanguard Anime Reborn อ่ะก็มีแต่แนว Tower Defense ที่เปิดอย่างมากมายเลยนั่นเองฮะแต่ว่าก็ยังไม่มีเกมไหนที่เรียกได้ว่าเราจะปักหลักอยู่จริงๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอออันนี้คือสำหรับส่วนตัวผมนะก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดไงนั่นเองนะฮะก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะรอ All Star X กับเอ่อ Anime Adventure กลับมานั่นเองนะคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลับบ้านเก่าดีกว่านะคุณผู้ชมเออประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็ Anime Fighter ก็มีข่าวข่าวการอัปเดตมาเล็กน้อยนะว่าจะมีประกาศเอ่อที่แบบว่าสุดพิเศษเป็นแบบประกาศใหญ่อะไรประมาณนั้นเนาะก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตอนไหนด้วยแต่ว่าก็เป็นเร็วๆนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Anime Multiverse นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ตรงใต้คลิปแล้วกันเผื่อใครอยากมาเล่นนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าผมมาเจอแบบนี้ได้ไงนะครับคุณผู้ชม ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็เด้งขึ้นหน้า feed Roblox อะไรผมมาประมาณนี้เนาะแล้วผมก็คิดว่าเอ้ยน่าสนใจว่ะประมาณนี้ก็น่าเล่นดีนะคุณผู้ชม ก็ในตอนแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเกมแนว Tower Defense นะเออแต่พอเข้ามาแล้วมันไม่ใช่เว้ยคุณผู้ชม เพราะว่าดูจากตู้สุ่มเนี่ยมันเป็นการ์ดอะไรประมาณนี้เว้ยแล้วก็ซึ่งไอ้การ์ดพวกเนี้ยก็จะเป็น skill ที่เราใช้เว้ยคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งแนวเกมเนี่ยมันก็คือ Simulator ดีๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็หลายคนอาจจะสงสัยว่ามัน Simulator ยังไงมันมีการ์ดแบบนี้มันมีเอ่อ trade อะไรอย่างนี้เนี่ยมัน Simulator ยังไงก็เดี๋ยวไว้ไปดูในคลิปกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมกล่องสุ่มอลูคาดเก้าบาทมีการันตีด้วยนะทุกคนอือหือไหนดูซินี่ไงได้แล้วนะครับผมมีตัว secret จริงๆด้วยนะทุกคนนี่อลูคาดโคตรเท่
DZEEDSHOP มีไก่ตัว secret ขายเพียบไก่ mythic ก็มี รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ DZEEDSHOP จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
มานะครับผมก็หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือใส่โค้ดก่อนนั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกกันเลยว่าตัว map เนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้นๆนิดนึงนะเออเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรแหละท่านผู้ชมดูดิแบบล้นๆแบบโอ้โหไออะไรสุ่ม trade ก็มีบอลยืนโง่ๆแบบยืนแบบตัวตรงอ่ะท่านผู้ชมเออแม่งมันมันมันดูแข็งๆไปอ่ะท่านผู้ชมประมาณนั้นเลยแล้วก็ไอตรงใส่โค้ดเนี่ยก็ดูดิเนี่ยเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็มีคำว่าโค้ดเด้งขึ้นมาเห็นปะเออมันดูแบบ เหมือนกับยังไม่ค่อยมีอะไรประมาณนั้นแล้วก็ไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก game pass อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะฮะก็มีประมาณนี้เลยสามารถดูได้นี่ก็เป็น bundle นะครับคุณผู้ชม อ่ะ game pass ก็มี Fast Open Fast Auto นะครับคุณผู้ชม วี ไอ พี Small Backpack Mega Backpack ก็เรียกว่า pass พวกนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเออเคยอยากเติมหรือว่าไม่อยากเติมแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่เติมเพราะว่าคิดซะไว้ว่าเล่นเผื่อแบบว่ารอเกมอื่นเปิดดีกว่านั่นเองครับคุณผู้ชมโอเคนะครับก็อ่ะเดี๋ยวลองใส่โค้ดกันอีกทีนะก็สำหรับไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็เรียกได้ว่าเหมือนกับคล้ายกับ Anime Vanguard เลยนะครับคุณผู้ชมเออดูดิดูจากหน้าระบบอะไรประมาณนี้เนาะเออแล้วก็มีใส่โค้ดแล้วก็ผมเนี่ยก็น่าจะแจกโค้ดไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนั่นเองครับคุณผู้ชมเออขอติอย่างหนึ่งคือเรื่องโมเดลหรือเรื่องภาพอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเกมนี้ยังทำได้ไม่ค่อยสุดมากเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเออเพราะว่าแบบอ่ะทุกคนก็ลองดูเอาแล้วกันแล้วก็ลองตัดสินกันดูเอาเองนะฮะอ่ะหลังจากที่เราใส่โค้ดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นอกเรื่องซะยาวเลยนั่นเองนะฮะหลังจากที่เราใส่โค้ดแล้วเนี่ยนะครับผมให้เราทำการสุ่มการ์ดเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมก็จะมีแบบว่า auto delete เราก็ ในช่วงแรกผมก็แนะนำว่าให้เก็บพวก Epic พวก Legendary ไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะดู info กันบ้างนะครับคุณผู้ชมอ่ะสำหรับ Secret เนี่ยก็จะปลดล็อกที่ Ascension หนึ่งแล้วก็ Ascension เนี่ยมันเก็บได้จากไหนเดี๋ยวผมก็จะมาไปดูกันอีกทีนึงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะสำหรับ Mythic นั่นเองนะครับคุณผู้ชม Mythic นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวผมจะแนะนำไปเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป tier list อีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะก็ในส่วนของที่เป็นเบื้องต้นมือใหม่เลยเนี่ยผมขอแนะนำเป็นอย่างแรกเลยเนี่ยคือกิลกาเมสนะครับผม Gate of Baby Babylon อ่ะเออประมาณนั้นนะถ้าอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยนะฮะก็อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆทั้งตอนเริ่มต้นใหม่แล้วก็ตอนเล่น raid อันนี้คือแบบใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แนะนำว่าให้สุ่มหาอันนี้ไว้หรือว่าถ้าสุ่มหาไม่ได้เนี่ยก็เออเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บเพชรแล้วก็มาสุ่มก็ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมส่วนรองลงมานะครับคุณผู้ชมผมขอแนะนำเป็นไอ้เจ้าไอ้นี่นะครับผม Light Shower ไม่ก็ Quake ประมาณนี้นั่นเองนะแต่ผมแนะนำ Quake เพราะว่า Quake เนี่ยมันสามารถเจาะเกราะได้ดีนะครับคุณผู้ชมเรียกว่ามันเจาะเกราะแรงอะคุณผู้ชมเพราะว่ามอนในเออเกมนี้เนี่ยมันมีเกราะด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเราทำลายเกราะได้เนี่ยเราจะทำ damage ได้คูณสองนะครับคุณผู้ชมอ่าประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะโอเคนะครับก็อย่างต่อมาที่ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ Emperor Haki หรือว่า l e s b u ก็ได้นะคุณผู้ชมเป็นท่าโกโจไปไอ อาร์ โอ อ่ะคุณผู้ชมประมาณนี้เลยคือผมจะแนะนำอย่างคือไอ้การ์ด Epic หรือว่าการ์ด Legendary ที่เราได้มาแนะนำให้เก็บไว้นั่นเองนะเพราะว่ามันสามารถเอาไปทำ charm ได้ซึ่ง charm เนี่ยผมก็จะแนะนำอีกทีภายในคลิปนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับตู้สุ่มตัวละครก็ไม่ใช่ตัวละครตู้สุ่มไอ้ไอ้เจ้าการ์ดเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเองนะฮะก็ต่อมานะครับก็จะเป็นอ่ะด้านขวามือก็จะเป็น เอ เอฟ เค Chamber นะครับก็ เอ เอฟ เค ได้เพจอะไรก็ว่าไปส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น trade นั่นเองนะฮะซึ่ง trade ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับผมก็สามารถมาสุ่มกันได้ว่าจะได้อะไรนั่นเองนะฮะก็อันแรกสุดก็จะเป็นแชมเปี้ยนนะครับผม Increase Damage by สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม and Penetration ก็น่าจะเป็นเจาะเกราะเนาะเออแล้วก็แต่ว่ามันจะเพิ่มเอ่อ เอส พี เอ เพิ่มมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะตีช้าขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็น trait ที่ค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมเรียกว่าดีเลยก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเพิ่ม damage มาประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลยนั่นเองนะฮะมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนต่อมาอันนี้เป็นโค้ดก็บอกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น stat potential นะครับผมเพราะว่าการ์ดที่เราสุ่มได้แบบมันจะมี stat บอกเห็นไหมคุณผู้ชมอ่ะมันจะมีค่า wantness คอยแบบว่าเก็บนั่นเองนะก็สามารถไปจัดการมอนเพื่อเก็บค่า wantness ได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาตรงนี้ก็จะเป็น raid นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่ง raid นะครับในการปลดล็อกเนี่ยเราต้องถึงด่านนั้นก่อนถึงจะปลดล็อกนั่นเองนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมอยู่ด่านล่าสุดแล้วนะครับผมก็จะปลดล็อกทั้งหมดห้าด่านนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่ยังปลดล็อกแค่ด่านแรกมันก็จะเปิดแค่ด่านแรกนะครับคุณผู้ชมอ่ะส่วนตรงนี้จะเป็น challenge เพื่อที่จะเอาไปฟาร์มของ Evo นั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีน้ำยาด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าระบบเนี่ยคือแบบว่าไม่เหมือน Simulator เลยนะคือระบบเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเกม TowerDefense ดีๆเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ว่าคือที่มันเป็น Simulator คือเพราะว่ามันมีมอนให้ยืนตีแต่ผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น game mode นั่นเองก็จะมีเป็น Infinity Castle หรือว่าเป็นเอ่อหอคอยเขาเรียกว่าไงนะปราสาทไร้ที่สิ้นสุดอะเออก็คือเป็นหอคอยนั่นเองครับคุณผู้ชมก็ถ้าลงแล้วเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกช่องเพิ่มได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น charm นะครับผมซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเก็บไอ้การ์ด rare มาด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันสามารถเอามาใช้เป็นในการอัปเกรด charm ได้นะครับคุณผู้ชมซึ่ง charm เนี่ยถ้าเรียกง่ายๆมันก็คือของสวมใส่ที่บวก stat เรานะครับคุณผู้ชมก็สิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับช่วงต้นเกมนะครับก็จะเป็นเจ้า Crimson นั่นเองนะฮะแล้วก็เจ้า Pearl แล้วก็ Gold นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องแนะนำเป็น สาม อย่างนี้อ่ะ Crimson เนี่ยบวก damage บวก coin นะครับคุณผู้ชมอ่ะแบบดูแค่ tier แรกๆก่อนนะอ่ะแล้วก็ Pearl นะครับผมบวก movement speed บวก energy ซึ่ง energy เนี่ยมันจะได้มาจากตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ ยิ่งไอค่าเปอร์เซ็นต์ energy เราเพิ่มขึ้นเนี่ยไอตรงนี้มันจะบวกเยอะขึ้นแล้วเราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะตีมอนแรงขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ส่วนในส่วนของ Gold นะครับคุณผู้ชมเพิ่ม energy เหมือนกันอ่ะแล้วก็เพิ่ม coin ด้วยก็คือเหมาะสำหรับมือใหม่จัดๆเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมไอ้ส่วนสองไอ้อย่างนี้เนี่ยค่อยไปใช้ตอน late game ก็ได้นะครับคุณผู้ชมไอ้ของพวกนี้เนี่ยหาจากไหนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็หาจากด่านที่เราถึงนั่นเองนะฮะก็อย่างเช่นดราก้อนบอลอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถหาได้จากดาวนาเมกด่านแรกเลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมต้องพาไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันหายังไงเพราะว่าถ้าดูตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับผมเอ่อแล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็เอาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอแนะนำหน้าล็อบบี้ก่อนนั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Ascension นะครับคุณผู้ชมซึ่ง Ascension นะครับผมก็จะทำการเขาเรียกว่ามันเป็นการเพิ่มเขาเรียกว่าไงเป็นเพิ่มดาวตัวละครอ่ะเออเพิ่มดาวตัวเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าเราเก็บถึง ห้าร้อย เอ็ม แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บต่อได้จนกว่าเราจะมากด Ascension นั่นเองนะฮะหรือว่าในขั้นแรกเนี่ยมันจะเอ่อจำกัดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เอ็ม หรือว่า สองจุดห้า ล้านผมจำไม่ได้นะเออแต่ว่ามันจำกัดอยู่ที่เลขสองกับเลขห้ามันมันยี่สิบห้าล้านหรืออะไรก็จำไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเราเก็บถึง ยี่สิบห้า ล้านแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มต่อไม่ได้เราต้องมากด Ascension ตรงนี้นั่นเองนะฮะซึ่ง Ascension นะครับผมก็จะไม่รี stat เรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือพอเรากด Ascend ไปแล้วเนี่ยมันจะก็จะเพิ่มค่าพลังให้เราต่อเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะได้ reward จากส่วนตรงนี้มานั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยเนาะเผื่อใครคิดว่าแบบกลัว Ascension แล้วแบบว่าพลังจะหายหรือว่าอะไรจะหายคือบอกเลยว่าไม่หายนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น Evolution นะครับผม Evolution ก็คือ Evo ดีๆอ่ะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยก็สามารถมา Evo ได้ซึ่งของก็หาจาก raid ตรงเมื่อกี้เลยตรง challenge เมื่อกี้เลยนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูถึงเรื่อง gameplay กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชม UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นครับ UGPHONE เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดบอท เอ เอฟ เค ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับผม บอกได้เลยว่าสะดวกมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกรอกโค้ด anime หกเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ อ่ะพอมาถึงหน้า gameplay แล้วเนี่ยมันก็ teleport มาตรงนี้ได้เลยเนาะโอเค ซึ่ง gameplay เนี่ยบอกได้เลยว่า โอ้โห simulator จัดๆเลยนั่นเองนะฮะเออเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าเป็น Tower Defense เนาะแต่ว่ามันเป็นแบบกึ่งๆ แบบผสมกันประมาณนี้เลย ผมก็คิดว่าน่าสนใจนิดหนึ่งโอเค ก็สำหรับไอ้ตู้นี้ถามว่าสุ่มได้อะไรนี่นะครับผมคือไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะเป็น relic นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่ง relic เนี่ยก็จะบวก stat ในการคูณ Energy เรานั่นเอง คูณ Energy ทำให้เราเก็บเก็บ Energy ได้เยอะขึ้นนะครับคุณผู้ชม ยิ่งเก็บ Energy เยอะขึ้น เรายิ่งเอ่อไอ้ ดี พี เอส บวกเยอะขึ้น แล้วก็สามารถตีมอนแบบว่าได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะฮะซึ่งไอ้ส่วนของตรงนี้เนี่ยยิ่งระดับเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งบวกบวกเยอะขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็ในส่วนของเบื้องต้นนะครับในการผ่านด่านเนี่ยผมขอแนะนำว่าให้สุ่มหาถึงแค่ Legendary สักชิ้นถึง สอง ชิ้นพอนั่นเองนะครับคุณผู้ชม พอเราได้สักมา สอง ชิ้นแล้วเนี่ยหรือว่าชิ้นเดียวก็ได้เนี่ยแล้วก็เราเนี่ยทำการฟาร์มเงินเลยนะครับคุณผู้ชมฟาร์มเงินเพื่อปลดล็อกด่านต่อไปให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าคือเอาตรงๆนะครับคือ mythic ในด่านนี้กับด่านที่สองเนี่ยมันเรียกได้ว่าห่างกันเยอะนะคือแค่ mythic ด่านนี้กับ rare เรียกได้ว่าถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยคือ stat มันแต่ละด่านเนี่ยมันต่างกันมากคือด้วยความที่เกม Simulator เนี่ยเราต้องปลดล็อกด่านให้ไวที่สุดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าในด่านแรกเนี่ยมันเอาตรงเนี่ยคือค่า stat อะไรอ่ะมันบวกน้อยมากนะครับคุณผู้ชมผมเลยแนะนำว่า ไม่ต้องหาครับ mythic อะไรพวกนี้เนาะก็เรียกได้ว่าไปหาตอนแบบว่าตอน end game แล้วดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าไอ้ mythic ดราก้อนบอลเนี่ยมันบวกเท่าไหร่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะก็ mythic ดราก้อนบอลมันบวกอยู่ที่ สี่สิบ อันนี้เป็น shiny เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเออดราก้อนบอลปกติเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบนั่นเองนะฮะแต่ว่าด่านต่อไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะด่านต่อไปนะครับผม rare บวกที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมพาเปิดให้ดูเลยนี่นี่สุ่มให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บได้ rare อยู่แล้วแหละโอเค อ่ะเดี๋ยวคุณจำค่า stat ของดราก้อนบอลไว้ไว้เมื่อกี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอ่อค่า stat ดราก้อนบอลเมื่อกี้มัน สี่สิบ ใช่ไหมถ้าเป็นปกติก็คือ ยี่สิบ แต่ว่าอันนี้เนี่ยบวก ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับคุณผู้ชมก็คือเรียกได้ว่าแค่ระดับโง่ๆเนี่ยเออไปเทียบกับด่าน mythic ด่านแรกเนี่ยคือมันนำไปแบบว่าเยอะมากนะครับคุณผู้ชมก็คือเรียกได้ว่าในช่วงแรกๆเราไม่ต้องแคร์พวกนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สุ่มหาแค่ Legendary พอนั่นเองนะฮะแล้วก็ไปฟาร์มเงินพอฟาร์มเงินเสร็จแล้วก็เปิดด่านแล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเลยนะครับคุณผู้ชมแล้ว mythic จะมีไว้ทำไมก็มีไว้ทำ charm ตรงเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคือผมมองว่าข้อดีของเกมนี้คือมันทำให้แบบว่าของจากด่านเก่าๆอ่ะมันไม่สูญเปล่าไว้ท่านผู้ชมคือไอของที่เราสุ่มได้เนี่ยมันสามารถเอาไปอัปเกรดเป็น charm ได้นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะเป็นเป็นอุปกรณ์สวมใส่อะเออท่านผู้ชมส่วน relic นะครับผมก็แนะนำว่าให้เปิด shiny ไว้นะท่านผู้ชมเพราะว่า shiny เนี่ยก็เอาไปทำ charm ได้เหมือนเดิมคือแบบอะไรที่เราเก็บไว้ได้ก็คือเก็บไว้นะอย่างเช่นเป็น shiny เนี่ยอะ shiny คือผมแนะนำให้เก็บไว้นะส่วนไอ้พวกธรรมดาเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เก็บเพราะว่ามันสามารถสุ่มได้เรื่อยๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยเนาะด่านแรกเสร็จแล้วทำไงต่อครับก็ไปด่านที่สองเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะพอมาด่านที่สองแล้วเนี่ยก็ฟาร์มเหมือนเดิมเลยครับคุณผู้ชมแต่ว่าด่านที่สองเนี่ยมันจะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมสูตรผมคือเปิดหาแค่ legend นะครับคุณผู้ชมสักชิ้นสองชิ้นแล้วก็ฟาร์มเงินนะครับผมพอฟาร์มเงินเสร็จเปิดล็อกด่านใหม่ปุ๊บอ่ะไปด่านสามนะครับคุณผู้ชมซึ่งพอมาถึงด่านสามเนี่ยอ่ะอันนี้มันจะเริ่มแบบว่าเริ่มหน่วงและเริ่มช้าแล้วนะครับคุณผู้ชมผมก็แนะนำว่าพอมาถึงด่านสามเนี่ยให้ทุกคนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมที่จะไปอัพ charm นะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เลยเพราะว่าพอถึงด่านสามเนี่ยมันจะหน่วงมากนะคุณผู้ชมคือแบบไม่รู้ว่าผมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่านะแต่ว่ามันหน่วงมากนะฮะก็แนะนำว่าให้มาดูตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเอ่อมาดูตรง charm ตรงนี้นั่นเองนะฮะก็ในส่วนของ charm ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าของจากด่านหนึ่งกับด่านสองนะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าพอเราถึงด่านสามแล้วเนี่ยเงินเราจะเริ่มเฟ้อแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็แนะนำว่าให้เอาเงินที่เราฟาร์มจากด่านสามเนี่ยไปเปิดหาของจากด่านหนึ่งด่านสองเพื่อที่จะมาอัพ charm นั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลยซึ่ง charm ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผม crimson pearl แล้วก็ gold อันนี้คือสิ่งที่มือใหม่ควรจะมีนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดได้ยากนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราถึงด่านสามแล้วก็อัพ charm แล้วเนี่ยแล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าพอถึงด่านสามมันจะมีแบบได้อัพ charm แล้วเอ้ยตู้อะไรอ่ะเอ้ยตู้ดีมากเลยนะคุณผู้ชมเอออย่าลืมมาสุ่มกันนะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาตีสองอะดิแล้วผมก็อัดคลิปอยู่ด้วยไม่รู้ว่าลงคลิปเมื่อไหร่ <laughs> โอเคนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราอัพ charm ไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมเลยนะเออผมลืมบอกว่าตอนที่ผมฟาร์มเนี่ยผมมี mythic ในการฟาร์มใบเดียวเองนะคุณผู้ชมไอ้พวกใบแบบอื่นๆเนี่ยผมได้ตอนช่วง late game ทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมโอเคก็ผมเล่นเกมนี้ไปประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะคุณผู้ชมประมาณยังไม่ถึงวันเลยนะเออก็เรียกได้ว่าชิวๆนะคุณผู้ชมก็เออหลายคนจะสงสัยว่าทำไมมันทำไมผมมันตีอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็คือผมอัพ Ascension มาถึงสามดาวนะครับคุณผู้ชมก็มันจะตีให้แบบว่าตีไกลอะคุณผู้ชมแบบโคตรดีเลยนั่นเองนะฮะก็ถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าตีแบบว่าตีแบบเอาหมัดต่อยใกล้ๆอะคุณผู้ชมประมาณนั้นเลยอ่ะพอมาถึงด่านสามแล้วก็ ฟาร์มอะไรให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เปิดด่านต่อไปนั่นเองนะฮะเปิดด่านต่อไปเสร็จปุ๊บด่านนี้ก็เริ่มหน่วงเหมือนกันเริ่มหน่วงทำไงครับผมไปอัพ relic นั่นเองนะคุณผู้ชมไม่ใช่ relic เอาไปอัพ charm นะครับคุณผู้ชมเออมันมันมันเหมือน relic อะเออขอขออภัยนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็มาอัพ charm วนไปนะครับคุณผู้ชมก็ทำประมาณนี้เลยนะเออคือ loop ผมอยู่ประมาณนี้นะคือแบบว่าผมจะพยายามแบบว่าเล่าแบบเทคนิคที่ผมใช้เล่นมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมให้แบบว่าผู้ชมได้แบบได้รู้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมว่าผมเนี่ยมีวิธีการเล่นยังไงให้แบบเปิดไวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเผื่อแบบยังไม่รู้อะไรประมาณนี้เนาะส่วนใครรู้แล้วเนี่ยก็สามารถกรอตรงนี้ไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมมาในส่วนของวิธีการอัพเวลการ์ดเนี่ยอัพยังไงนะครับคุณผู้ชมซึ่งวิธีการอัพเวลการ์ดเนี่ยมีวิธีเดียวก็คือลง raid นะครับคุณผู้ชมนี่ลง raid ลง challenge ได้หรือเปล่านะไม่รู้นะแต่ว่าลง raid เนี่ยคือได้แน่ๆนะครับคุณผู้ชมเห็นปะมันจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี off แล้วก็เป็น gem นะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าพลังผมก็ไม่ค่อยไหวนั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็ด่านท้ายนะครับผมมีการ์ด Titan Shift ระดับเป็น secret ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับใครที่ลุยไหวแล้วเนี่ยก็มาลงกันได้นะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าของดีนะครับผมบอกได้เลยว่าการนี้เก่งมากนั่นเองนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่สงสัยว่าเกมนี้มันมีวิธีการเล่นยังไงให้แบบว่าเปิดด่านไวหรือว่าแบบระบบต่างๆเนี่ยมันควรจะใช้ตอนไหนอะไรประมาณนี้เนาะภายในคลิปนี้ผมก็รวบรวมไว้ให้หมดแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมหรือว่าใครที่สงสัยเนี่ยลองคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเผื่อแบบว่าเออผมอธิบายไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมส่วน tier list เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผมทำมาจัดแน่นอนเองนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอหาข้อมูลก่อนเล็กน้อยนั่นเองนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเล่นได้สิบหกชั่วโมงเองนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ใครกดไลค์เนี่ยขอให้สุ่มของได้ดีๆเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคไปกันแล้วบ๊ายบาย